การต่อเอ็นใกล้สิเบิดแล้วเนาะ นี่คือสิเบิดแล้ว เบิดแล้ว จิ้มเฮาสิต่อ สำหรับแหเอ็นเนาะ ใส่ไฟจุดให้มันเป็นใส่ไฟจุดให้เป็นขอนะฮะ เฮาสิมาต่อ เกี่ยวเทื่อเดียวเนาะ เกี่ยวเทื่อเดียว เข้าตา เข้าตาแห แล้วก็สอดเนาะ เฮาสิปลดจิ้มถิ่มเลยเนาะ กะตัวนี้ ตัวนี้เฮาสิสอดย้อน สอดย้อนคืนเนาะ ก็มาดึงให้มันเท่าๆกัน มาดึงตัวนี้กลับคืน มันสิเข้ามาอยู่ในตาจั่งซี้เนาะ อาจสิบ่เข้าใจเนาะ เราเกี่ยวอ้อมใส่จิ้มที่เราต่อแล้วอ้อมรอบหนึ่ง แล้วก็ผ่าตา ผ่าตาแล้วก็ตัก สองเส้น ดึงเลยเนาะ เราสิต่อในตา โอเคเนาะฮะ วิธีการ มัดต่อเนาะ เราสานจดแล้ว เราจับจั่งซี้ สอดเข้าตาปั๊บ มันก็สิเป็นผูกรอบหนึ่ง เนาะ ดึงตัวนี้ลงมาให้มันเสมอกัน ดึงมามันเสมอกัน เราจับปมไว้ ปมที่เรา เกี่ยวไว้ว่าหั้น อาจสิบ่ชัดเนาะ มันเป็นเอ็น อ้อมรอบหนึ่ง แล้วก็ผ่าตา ผ่าตาเนาะ สอดผ่าตา เรามาเกาะสองเส้น ก็ดึงลง ก็สิได้แล้ว ก็สิเป็นตาหนึ่ง เราใส่จิ้มหนึ่งเกี่ยวไว้ก่อนเราเริ่ม เกี่ยวไว้ประมาณสามสี่รอบเนาะ แล้วก็ มานับ ว่าแขเราอยู่ซื่อใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตรงนี้คือขึ้นเสาแรก ของรอบแขเนาะ สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบ ห้า สิบ หก แขอยู่ซื่อตาที่สิบเจ็ดเนาะ มันสานได้สิบหกตาแล้ว เราเกี่ยวเทื่อเดียว หนึ่ง แล้วก็ลงอ้อม สอดเข้าตา ปั๊บ กอตา ดึงขึ้นไป มันสิแล่นขึ้นไปจั่งซี้ เราก็สอดลง สอดลงนี่อยู่สเพิ่มปล่อยตัวนี้เด้ ให้ตัวนี้มันขึ้นอยู่ เราใช้นิ้วก้อยเกาะเพราะว่าผมใช้นิ้วนางเกาะเนาะ โอเคผมใช้นิ้วก้อยเกาะ แล้วก็สอดผ่าตาให้ตัวนี้มันอยู่ข้างเทิงก็เราสอดผ่าตา ข้างล่าง แล้วจึงดึงลงเนาะ จึงดึงลง เทียเดียว แล้วก็ปล่อย ก็สิได้เป็นแขแล้วเนาะ แล้วก็มาอ้อมรอบหนึ่ง แล้วก็ผ่าตาคือเก่า สอดลง ได้แล้วเนาะแขหนึ่ง สานนี้ได้บัดนี้ ต้องสานนี้สุรอบเด้ ต้องสานนี้ทุกครั้ง ทุกรอบ สานไปประมาณสามสี่ตาเนาะ มัน บ่จอดต้นตรงกัน โอเค มันก็สิเป็นแขหนึ่งเนาะ คือต้องเอาให้มันตรงกันสุแข ตรงกันลงมา ข้างบนนี่เป็นแขหนึ่ง สองตาแขเนาะสานสี่รอบสี่รอบสองตาแขโอเคเนาะฮะ